สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนเบนนี่แอดควรค่ะ วิ่งให้เด่น 5 เด่น 6 2 ตัว 5 1 5 2 5 4 5 5 6 1 6 2 6 4 6 5 ค่ะ ต่อมาเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ วิ่งให้เด่น 7 เด่น 8 2 ตัว 7 2 7 4 7 5 7 6 8 2 8 4 8 5 8 7 3 ตัว 8 7 5 ค่ะ ต่อมาเด่นหนองบัวค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 37 ค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 3 ตัว 1 4 9 1 5 9 2 ตัว 4 9 5 9 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวบนแอดควรค่ะ มี 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 ค่ะ ต่อมาเลขกำลังวันค่ะ 2 ตัว 5 3 5 7 5 9 5 2 5 6 5 8 4 3 4 7 4 9 4 2 4 6 4 8 ค่ะ ต่อมา 3 สำนักพิมพ์เลขชนค่ะ ให้เด่น 3 เด่น 4 เด่น 6 2 ตัว 1 3 1 4 1 6 3 1 3 4 3 6 4 1 4 3 4 6 6 1 6 3 6 4 ค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะ วิ่งให้เด่น 4 เด่น 5 เด่น 0 เด่น 7 เด่น 8 เด่น 2 ค่ะ ส่วนเบนนี้วิ่งให้เด่น 9 ค่ะ 3 ตัว 3 2 9 8 7 9 7 1 9 2 ตัว 1 9 7 9 4 9 3 9 8 9 ค่ะ ต่อมาหนุ่มเหนือค่ะ วิ่งให้เด่น 3 เด่น 4 2 ตัว 3 0 3 2 3 8 4 0 4 2 4 8 3 ตัว 0 3 8 4 3 8 4 3 0 ค่ะ ต่อมา okลอตเตอรี่ค่ะ 2 ตัว 6 8 6 9 8 9 1 8 5 9 9 7 7 2 0 5 8 4 2 0 ค่ะ ส่วนใบนี้ 2 ตัวล่างมี 6 8 8 6 3 ตัวบน 2 6 8 2 8 6 ค่ะ ต่อมา @รดาน้อยค่ะ วิ่งให้เด่น 6 เด่น 4 เด่น 2 2 ตัว 6 1 6 2 6 8 6 9 4 1 4 2 4 8 4 9 4 6 2 8 3 ตัว 6 4 9 0 6 4 2 4 0 8 5 0 ค่ะ ต่อมาคิมเมืองเลยค่ะ วิ่งให้เด่น 8 เด่น 9 2 ตัว 2 8 2 9 8 9 2 3 3 9 3 ตัว 2 8 9 2 3 9 ค่ะ ต่อมาอาจารย์อินตาค่ะ 3 ตัวมี 5 1 8 5 2 7 7 4 9 7 4 5 คู่โต๊ดบน 7 2 7 5 1 5 8 5 7 9 8 1 2 ตัวล่าง 2 5 1 5 8 5 ค่ะ ต่อมา @ทองค่ะ เข้ามา 3 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ 2 ตัวมี 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 0 7 2 7 5 7 7 7 7 9 3 8 4 8 5 8 6 8 9 8 1 9 3 9 4 9 5 9 0 9 ค่ะ ต่อมาชุดโต๊ดแอดนภัสค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 738 ค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ